สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากไอ้คลิปตัวที่แล้วนะครับ โดยที่หน้าตัดตัวนี้จะมีขนาดความกว้าง 200 มิล แล้วก็ลึก 400 มิลลิเมตรเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะเปลี่ยนเหล็กเสริมนะครับ ก็คือเพิ่มเป็น 3 เส้นนะครับ สั่งแบบลูกชิ้นเลย ขอเพิ่มพิเศษอีกเส้นหนึ่ง เรามาดูความแตกต่างของการวิเคราะห์นะครับว่าถ้า section ตัวนี้นะครับจาก 2 เส้นเพิ่มเป็น 3 เส้นในตัวเหล็กเสริมรับแรงดึงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็จะวิเคราะห์ด้วยวิธี working เหมือนเดิม งั้นอันดับแรกสุดนะครับ โจทย์ก็สั่งให้หาโมเมนต์ต้านทานปลอดภัยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าโมเมนต์ต้านทานปลอดภัยก็คือจะเป็นโมเมนต์สำหรับหาค่าหน่วยแรงไม่เกินหน่วยแรงที่ยอมให้ ดังนั้นนะครับโมเมนต์ต้านทานปลอดภัยคือมันจะต้องปลอดภัยทั้งเจ้าตัวฝั่งคอนกรีตแล้วก็ฝั่งเหล็กเสริม เดี๋ยวเราจะให้ตรงคอนกรีตนะครับ FC ถึง allowable แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเจ้าตัว FS FS ตัวนี้ก็ให้ถึง allowable เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันดู ทีนี้โจทย์ตัวนี้ก็เป็นโจทย์ต่อเนื่องจากไอตัวครั้งที่แล้วนะครับกำหนด FC prime ขอใช้ตัวเดิม แล้วก็ FS ก็ขอใช้ตัวเดิม FY โทษทีให้ FY ใช้ตัวเดิม เอาละครับ เริ่มต้นได้นะครับ คราวนี้เราก็คำนวณหาค่า FC นะครับ เพราะฉะนั้นขอไปด้วยความรวดเร็วเลยครับ FS เท่ากับ 0.5 FY แทนค่าลงไปนะครับ อันนี้ก็ขอผ่านด้วยความรวดเร็วครับ N เหมือนเดิมครับ คำนวณเสร็จแล้วได้เท่ากับ 9 นะครับ เอาละครับ ถัดไปเราจะมาคำนวณหาค่าปริมาณเหล็กเสริม คราวนี้เราเปลี่ยนเหล็กเสริมเป็น 3 เส้นแล้วก็ต้องไปเปิดตารางเหล็กใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันจะกลายเป็นปริมาณเหล็กก็คือ 6.03 นะครับ เพิ่มจากเดิมมาเพราะเป็น 3 เส้นละ แล้วก็ D ตัวเดิมครับ อันนี้ก็เริ่มคิดค่า rho กันเลยนะครับ คิดค่า rho กันครับ อันนี้ค่า rho นะครับ ก็เอา AS แทนลงไป BD เป็นตัวเดิมนะครับ แล้วก็ได้ออกมาอยู่ที่จุด0086 จะเห็นว่าเพิ่มมาหน่อยครับ แล้วก็ไปแทนลงในสมการของไอ้เจ้าตัว K วิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ นี่ N รู้แล้ว ตัวค่า rho คำนวณเมื่อกี้แล้ว แทนค่าลงไปทำการกดเครื่องคิดเลขคำนวณครับ คำนวณออกมาได้ K ก็คือจุด324 ครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ เมื่อเหล็กเพิ่ม K ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้จริงๆว่ามันจะเอาไปเปรียบเทียบกับไอ้ตัว K design ได้นะครับ มันจะมี K design ถ้า K ต่ำกว่า K design ก็เป็น under reinforce ถ้า K มากกว่า K design เป็น over reinforce ไอ้ตัวนี้จะเกินนะครับ ไปลองคำนวณดูแล้วกัน เอาละครับ เมื่อได้ค่า K เสร็จนะครับ เราก็เอาไปคิดค่า J ต่อนะครับ ค่า J เท่ากับ1ลบ K ส่วน 3 แทนค่า K ลงไป เอาละครับคำนวณได้มาอยู่ที่จุด892 นะครับ จดตัวเลขตัวนี้ไว้ เริ่มทำการคำนวณหาค่าโมเมนต์ต้านทานปลอดภัย อันนี้เป็นฝั่งโดยคอนกรีตก็คือให้ใช้คอนกรีตเป็นค่า allowable เต็มที่เท่าที่คอนกรีตจะรับไหวฮะณที่นี้เราก็เดี๋ยวใช้ 94.5 นะครับ แทนค่าลงไปในสมการ MC เท่ากับเศษ1 2 FCKJBD กำลัง 2 แทนลงไปเลยครับ อันนี้ได้ออกมาอยู่ที่ 303,000อ้าวหน่วยเป็นเซนติเมตรเพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องแปลงเป็นเมตรหารร้อยครับ แปลงจากเซนเป็นเมตรให้หารร้อยนะครับ ก็จะได้ 3,300 ครับ จดค่าตัวเลขตัวนี้ไว้นะครับ เจ้าตัว MC คิด MS ต่อนะครับ MS ตัวนี้ก็ให้ FS เป็น allowable พอ FS เป็น allowable เมื่อไหร่ก็เอาไอ้ตัวแทนลงไปครับ J ก็คำนวณไว้แล้ว D ก็ทราบแล้วนะครับเอาแทนค่าลงไปเลยครับ กดเครื่องเลขคำนวณมาก็ได้เหมือนเดิมครับ กิโลกรัมคูณเซนติเมตรนะครับ 300,000 กว่าหารร้อยก่อนออกมาเหลือ 3,007 กิโลกรัมเมตรครับ จดโมเมนต์ MS ตัวนี้ไว้ครับทำการเปรียบเทียบเจ้า 2 ตัวนี้ครับ เปรียบเทียบ 2 ตัวนี้ใครน้อยคนนั้นเป็นคนควบคุมฮะอันนี้ก็เห็นได้ว่าอ้าวตอนนี้เป็นคนน้อยครับงั้นก็แสดงได้ว่าโมเมนต์ต้านทานปลอดภัยนะครับ จะเท่ากับ 3,344 กิโลกรัมเมตรนะครับ โดยที่ MS น้อยกว่า MC ดังนั้นหน้าตัดตัวนี้จะเป็นหน้าตัดแบบ over reinforced section over reinforced section ก็คือเหล็กเยอะฮะ เหล็กเยอะ เหล็ก over ใส่เยอะเกินเพราะฉะนั้นคอนกรีตที่มันต้านทานนะครับ รับแรงอัดนี่คือคอนกรีตมันจะถึง allowable ก่อน ซึ่งเจ้าตัว FS ใส่ซะเยอะเชียว มันก็เลยยังไม่ถึงไอ้เจ้าตัว allowable เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าในแง่ของการออกแบบเนี่ยหน้าตัดตัวนี้จะเป็นหน้าตัดที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ เอาละครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาตัว section ตัวนี้ฮะที่มีเหล็กรับแรงดึงอยู่ที่ 3 เส้นนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนั่นคือทำการเอามาวิเคราะห์โดยการคิดค่าโมเมนต์ฮะ โดยเอาโมเมนต์ใส่เข้าไปในสมการแล้ววิเคราะห์หาค่าหน่วยแรงที่เกิดขึ้นในคอนกรีตแล้วก็เหล็กเสริมฮะ แทนค่าลงไปดังแสดงในสมการนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราคิดตัวนี้ 3,000 นะครับ ก็แทนเข้าไป 3,000 เสร็จแล้วก็คูณด้วย100แปลงจากกิโลกรัมเมตรเป็นกิโลกรัมเซน ส่วน KJ ก็ใช้จากเมื่อสักครู่นี้ที่คิดไว้ B ใช้ 20 D ใช้ 35 นะครับ ก็แทนลงไปลองดูนะครับ พอได้เสร็จนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็นหน้าที่ Excel เขียนสูตรลงไปใน Excel แล้วคำนวณออกมา แต่จุดที่ผมสนใจก็คือเราจะทำการพอตกราฟนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าตัวนี้เนี่ยไอตัวคอลัมน์แรกเป็นแกน x แล้วเดี๋ยวเราจะให้คอลัมน์ y ไอคอลัมน์ที่2เนี่ยครับเป็นแกน y เป็นแกน y ดังนั้นพอเราเอามาพอตกราฟก็เห็นได้ว่ามันจะมีลักษณะดังนี้ครับ เมื่อโมเมนต์เพิ่มขึ้นเจ้าตัว stress ในตัวคอนกรีตก็จะเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งก็คือจะเป็นจุด allowable เห็นได้ว่าถ้าถึงตรงนี้เมื่อไหร่ก็แปลว่าตรงนี้คือเป็นโมเมนต์ MC ที่ต้านทานโดยคอนกรีตนะครับ สูงสุดเท่ากับ allowable โดยเนื้อคอนกรีต ในทำนองเดียวกันฮะ ถ้าเราใช้คอลัมน์แรกเป็นเจ้าตัวแกน x แล้วก็ใช้คอลัมน์ที่ 2 fs เป็นแกน y เอามาพอตก็จะเห็นว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างโมเมนต์กับ stress ที่เกิดขึ้นในเนื้อเหล็กเสริมรับแรงดึง ซึ่งพอพอตกราฟไปเรื่อยๆนะครับก็เห็นว่า stress เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อโมเมนต์เพิ่มขึ้น stress เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจนถึงจุดจุดหนึ่งก็คือจุดที่ fs ถึง allowable ก็เห็นว่าพอถึง 1,200 เมื่อไหร่โมเมนต์เจ้าตรงนี้ฮะก็เรียกว่าโมเมนต์ต้านทานปลอดภัยโดยฝั่งของไอตัวเหล็กเสริม เอากราฟ 2 กราฟตัวนี้มาเปรียบเทียบกันนะฮะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ต้องเป็นกราฟที่เป็นสเกลเดียวกันนะฮะ ก็คือตั้งเป็นสเกลเดียวกัน ดังนั้นเมื่อโมเมนต์มันเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะไปติดตรงใดตรงหนึ่งฮะ ก็คือจะเห็นได้ว่ากราฟตัวนี้นะครับ มันจะไปชนที่ MC ก่อนฮะ MC อยู่ที่ 3,344 ก็ทำให้หน่วยแรงที่เกิดขึ้นในฝั่งคอนกรีตถึง allowable ซะแล้ว แต่ในขณะที่ stress ที่เกิดขึ้นในเหล็กเสริมยังไปไม่ถึง allowable 2,000 เลยครับ อยู่แค่ราวๆประมาณ 1,700 กว่าๆนะครับ เป็นต้นนั้นจะเห็นได้ว่าฝั่งเหล็กเสริมก็ยังคงรับแรงได้ แต่ฝั่งคอนกรีตถึง allowable ซะแล้ว หน้าตัดตัวนี้จะเรียกว่าหน้าตัดแบบ over reinforced section นะ คอนกรีตไปก่อนนะครับดังนั้นเปรียบเทียบ2 section นี้ก็เห็นได้ว่า section จะเป็น 2 เส้น DV16 เนี่ย เจ้าตัวเหล็กจะถึง allowable ก่อน หน้าตัดตัวนี้จะเป็นหน้าตัดแบบ under reinforced section ซึ่งเวลาออกแบบแบบ singly เราจะอยากได้หน้าตัดแบบนี้ครับ นี่คือหน้าตัดที่เราต้องการ แต่ถ้าเราออกแบบไปแล้วมีโมเมนต์มากขึ้น แล้วเราใส่เหล็กมากขึ้นนะครับจนกระทั่งเหล็กมันเยอะเกินคอนกรีตตรงนี้ไปก่อน อันนี้เราก็เห็นว่าเป็น over reinforced section ซึ่งในแง่ของการออกแบบเราจะไม่ต้องการแบบนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามในทางปฏิบัติเนี่ยเราต้องใช้เหล็ก 2 เส้นบนมาช่วยอยู่แล้วครับ ก็คือเอาไว้ยึดเหล็กปลอก เดี๋ยวเวลาเราออกแบบจริงๆ มันก็จะมีเหล็กปลอกแล้วก็มีเหล็กบนวิ่งนะครับ วิ่งยาวตลอดดังนั้นหน้าตัดตัวนี้มันก็จะกลายเป็น W นั่นเองครับ งั้นในอนาคตเดี๋ยวเราต้องมาวิเคราะห์เป็น W แทนครับ ถึงมันจะเกินเป็นแบบ singly แต่เดี๋ยวมันจะมีเหล็กบนมาช่วยอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวความคิดคอนเซ็ปต์ของการดีไซน์นะครับ เอาละครับ อันนี้ก็สรุปว่าจบตัวอย่างของการวิเคราะห์ที่ 2 นะครับ หน้าตัดที่ผมจงใจให้ เพิ่มปริมาณเหล็กเสริมจากเจ้าตัว 2 เส้นนะครับ เปลี่ยนเป็น 3 เส้นก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีลักษณะดังแสดงครับ อันนึงเป็น under อันนึงเป็น over ครับ อันนี้ให้นักศึกษาก็ไปลองฝึกทดลองคำนวณดูนะครับ ซึ่งในการวิเคราะห์ให้เป็นเนี่ยครับ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นนำไปสู่การออกแบบต่อไปครับ ในการออกแบบต่อไปจะเห็นได้ว่าโมเมนต์นะครับ ถ้าเรา fix section ไว้อยู่ที่ 20 40 พอเรามีโมเมนต์นะครับ โมเมนต์ถ้าขึ้นมาปุ๊บปุ๊บเหล็กมันก็จะอยู่ที่เท่านี้ เท่านี้ก็ยังเป็น under แต่ถ้าเพิ่มเพิ่มโมเมนต์เพิ่มโมเมนต์เพิ่มโมเมนต์จนกระทั่งโมเมนต์มันไปชนที่คอนกรีตรับได้ ตัวนี้เราก็ต้องกระโดดไปเป็น W ฮะ อย่างนี้เป็นต้นครับ นี่ก็เป็นแนวความคิดเบื้องต้นของการวิเคราะห์ แล้วจะนำไปสู่การออกแบบอีกทีนึงครับให้นักศึกษานะครับ ไปลองทบทวนการวิเคราะห์แล้วทำความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของ การวิเคราะห์เหล็กว่าเหล็กมากเหล็กน้อยเป็นยังไงนะครับ ไปเปรียบเทียบดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอลาเท่านี้ก่อนนะครับอ้าวจัดไป อย่าให้เสียของครับ